สวัสดีลูกชั้นป สอง ทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาเจอกับคุณนุ่นอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะในคลิปนี้คุณนุ่นจะพาเด็กๆนะคะ แก้โจทย์ปัญหาการบวกนะคะ จะให้เด็กๆนะคะทำในหนังสือเรียน หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มเขียวนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบสอง และก็หน้าที่ แปดสิบสาม นะคะ เรามาดูนะคะว่าการแก้โจทย์ปัญหาหน้าที่ แปดสิบสอง นะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลย เด็กๆเปิดไปที่หนังสือเรียนนะคะ หน้า แปดสิบสอง เลยนะคะ เด็กๆไปดูในข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างนะคะ ข้อหนึ่งมีเด็กมาเที่ยวชมสวนสัตว์ในวันเสาร์ สองร้อยสี่สิบห้า คน และมีเด็กมาเที่ยวชมสวนสัตว์ในวันอาทิตย์ สามร้อยยี่สิบสี่ คน มีเด็กมาเที่ยวชมสวนสัตว์ สอง วันรวมกันกี่คน คำว่ารวมกันแน่นอนนะคะว่าเป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ เด็กๆจะต้องเติมตัวเลขในช่องว่างนะคะ เด็กๆไปดูที่แถบสีเหลืองนะคะ เป็นแผนภาพนะคะอ่ะ แถบสีเหลืองนะคะ เขาบอกว่าเด็กที่มาวันเสาร์นะคะ เด็กๆไปดูโจทย์เลยนะคะ ว่าเด็กที่มาวันเสาร์น่ะ อ่ะ มากี่คน ไปดูเลยนะคะ เด็กที่มาวันเสาร์นะคะก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ ให้เราเติม สองร้อยสี่สิบห้า ตรงนี้เลย และเด็กๆนะคะไปดูแถบสีเขียวนะคะ ก็คือเด็กที่มาวันอาทิตย์นะคะ เด็กที่มาวันอาทิตย์เด็กๆไปดูในโจทย์เลยนะคะว่า วันอาทิตย์นี้มากี่คนก็คือ สามร้อยยี่สิบสี่ คนนั่นเอง เด็กๆก็เขียนนะคะ ข้างบนตัวเลขข้างบนเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำ สองร้อยสี่สิบห้า บวก สามร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะต้องไปหาผลบวกนะคะ ในการบวกในตารางนั่นเอง เด็กๆก็ต้องนำตัวตั้งคือ สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ ไปเขียนในตารางบวกนะคะ ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ บวกกับ สามร้อยยี่สิบสี่ นะคะอะพอเด็กๆเอาตัวบวกนะคะมาเขียนแล้วนะคะ เด็กๆก็บวกกันเลยนะคะ ในหลักหน่วยก่อนนะคะ เริ่มที่ ห้าบวกสี่ นะคะ ได้ เก้า สี่บวกสอง ได้ หก นะคะ และ สองบวกสาม ได้ ห้า นะคะ ผลบวกที่เราได้คือ ห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เด็กๆก็ไปเขียนนะคะ ในช่องว่างเลยนะคะ เป็นผลบวก ห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นนะคะ มีเด็กมาเที่ยวชมสวนสัตว์ สอง วันนะคะ รวมกันก็คือ ห้าร้อยหกสิบเก้า คนนั่นเองก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในข้อที่หนึ่งเด็กๆนะคะ ก็ให้ทำข้อที่สองนะคะ ก่อนที่จะทำข้อที่สองให้เด็กๆนะคะ จดตามครูนุ่นตรงนี้เลยนะคะ ให้หยุดวิดีโอก่อนแล้วก็จดตามเลย อ่ะเด็กๆนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบสาม นะคะ ซึ่งในหน้าที่ แปดสิบสาม ตรงนี้เขาบอกว่า ให้แก้โจทย์ปัญหาโดยใช้บาร์โมเดลนั่นเองนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆวาดรูปนั่นเองนะคะซึ่งข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเก๋ทำแซนด์วิชทูน่า สอ องร้อยสามสิบหก ชิ้นสำหรับงานเลี้ยง อ่ะนัดทำแซนด์วิชไข่และชีสให้เก๋เพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชิ้น เก๋มีแซนด์วิชทั้งหมดกี่ชิ้นแน่นอนว่าจะเป็นโจทย์การบวกนะคะ เด็กๆจะต้องวาดแผนภาพหรือใช้แผนภาพบาร์โมเดลนะคะ วาด วาดรูปนะคะ ซึ่งเด็กๆไปดูที่ แซนด์วิชทูน่านะคะ เขาจะเยอะกว่า แซนด์วิชไข่และก็ชีสนะคะ เด็กๆจะต้องวาดแซนด์วิชทูน่าก่อนนะคะะและนะคะพอเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำลูกศรนะคะ ชี้ นะคะว่าแซนด์วิชทูน่าเนี่ยเขานะคะมีเท่าไหร่นะคะ เราก็เขียนด้วยนะคะ ก็คือมี สองร้อยสามสิบหก ชิ้น เขียนแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเด็กๆก็จะต้องวาดแซนด์วิชไข่นะคะ เด็กๆก็ต้องระบายสีด้วยนะคะ อย่างเช่นครูนุ่นให้แซนด์วิชทูน่าก็ต้องเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็ระบายสีให้มันต่างกัน แล้วก็ส่วนแซนด์วิชไข่และชีสนะคะ ก็จะเป็นสีส้มนะคะ จากนั้นนะคะเด็กๆก็ต้องบอกนะคะว่า แซนด์วิชไข่และชีสเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องเขียนบอกจำนวนไปด้วยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชิ้นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ชิ้นก็เขียนแสดงแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เขาบอกว่าเก๋มีแซนด์วิชทั้งหมดกี่ชิ้น แสดงว่าแซนด์วิชทูน่ากับแซนด์วิชไข่และชีสเนี่ยรวมกันนะคะ เป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราจะต้องหาคำตอบนะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า เราสามารถหาคำตอบโดยการนำมาบวกกันนะคะ เด็กๆก็เอามาเขียนในช่องเลยนะคะ ในช่องว่างเลยเติม สองร้อยสามสิบหก บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะคะอ่ะแน่นอนก่อนที่เราจะได้คำตอบตัวนี้เด็กๆต้องไปบวกนะคะ บวกในตารางก่อนนะคะ เริ่มที่ตัวตั้งคือ สองร้อยสามสิบหก เอามาเขียนเลย และ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เอามาเขียน จากนั้นบวกจากหลักหน่วยนะคะ หกบวกแปดนะคะ ได้ สิบสี่ นะคะ เราจะใส่ สี่ ทดหนึ่งนะคะ จากนั้น สามบวกห้านะคะ ได้ แปด บวกตัวทดหนึ่งก็จะเป็น เก้า นะคะ สองบวกหนึ่งก็จะได้ สาม นะคะ คำตอบที่เราได้คือ สามร้อยเก้าสิบสี่ เด็กๆก็เติมลงไปในช่องว่างนะคะ สามร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ ดังนั้นเก๋นะคะ เขาก็จะมีแซนด์วิชทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสี่ ชิ้นนะคะ ก็เขียนตามครูนุ่นแบบนี้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในข้อหนึ่งเด็กๆก็ทำข้อสองเองนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนนะคะ ให้หยุดวิดีโอก่อน อ่ะและภาระงานของเรานะคะ ครูนุ่นก็ให้นะคะเด็กๆนะคะทำในหนังสือเรียนคณิตนะคะ ในหน้า แปดสิบสอง และก็หน้า แปดสิบสาม นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สวัสดีค่ะ